ณ ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำไหลผ่าน ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านมีต้นมะม่วงและมีรสชาติหวานกว่าที่ใดๆ จึงเป็นที่มาของบ้านคำม่วงหวาน บ้านคำม่วงหวานห่างจากที่ว่าการอำเภอเมยวดีประมาณ 1 กิโลเมตรทางทิศตะวันตก มีประชากร 423 คน 97 ครัวเรือน รายได้จากข้อมูลจปท.ปี 2557 เฉลี่ยคนละ 64,670 บาท อาชีพหลักของชุมชนคือการทำนา ภายใต้การนำของนายประคองวงศรีแก้ว ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน ร่วมกับภาคีการพัฒนาอันได้แก่ ฝ่ายบริหารงานปกครองอำเภอเมยวดี กศน.อำเภอ เกษตรอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ เทศบาลตำบลเมยวดี และพัฒนาชุมชนอำเภอเมยวดี ได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้บ้านคำม่วงหวาน เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ โดยมีกระบวนการขั้นตอนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมครอบครัวพัฒนา โดยครอบครัวพัฒนาจำนวน 30 คน เรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง 2. ครอบครัวพัฒนา จัดทำแผนพัฒนาชีวิต 3. กิจกรรมสาธิตการดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของครอบครัวพัฒนา ได้แก่ การสาธิตการทำไม้กวาดหางมะพร้าว การสานเข่งปลาทู และการร้อยมาลัยดอกไม้สด 4. กิจกรรมเสริมสร้างระบบการบริหารจัดการชุมชน และการเรียนรู้การพัฒนาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 5. กิจกรรมด้านการจัดการความรู้วิธีปฏิบัติการพัฒนาหมู่บ้าน โดยครัวเรือนพัฒนามาเรียนรู้ร่วมกัน ค้นหาจุดเด่นวิธีสร้างความสำเร็จ ผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ชาวบ้านคำม่วงหวานทุกครัวเรือน ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ของนายหลวงมาใช้ ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง ลดการใช้สารเคมี หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพที่ชุมชนจัดตั้งกลุ่มผลิตขึ้นมาใช้เอง มีการจัดทำบัญชีครัวเรือนที่สามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทำให้เกิดการประหยัดการออมและในที่สุดสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างยั่งยืน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคำม่วงหวาน มีสมาชิก 124 คน มีเงินทุน 105,523 บาท จัดสรรกำไรให้สมาชิกปีละ 2 ครั้ง มีกิจกรรมขยายผลหลายอย่างเช่น โรงสีข้าวชุมชน ปั๊มน้ำมันชุมชน ร้านค้าชุมชน กลุ่มเพาะเห็ด มีนายหนูรังจันทบเป็นประธาน มีสมาชิก 30 คน สร้างรายได้เดือนละหลายร้อยบาท กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดที่สามารถสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาท
เริ่มเลี้ยง3บ่อแรกค่ะแล้วรู้สึกว่ามันดีก็เลยขยายอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ30บ่อเนี่ยค่ะ มีชาวบ้านในหมู่10เนี่ยเพิ่นก็มาเรียนรู้แต่ว่าบัดที่นี้เขาเจ้าก็เอาไปขยายไปเลี้ยงต่ออีก4ครัวเรือนค่ะ แล้วก็เป็นที่ภูมิใจในตัวครอบครัวเองว่า มีรายได้เป็นตัวของเจ้าของเอง เดือนหนึ่งตกประมาณหมื่นขึ้นค่ะ
กลุ่มเย็บกระเป๋าผ้า ส่งถึงกรุงเทพมหานครเดือนละอย่างน้อย 3,000 ใบ ซึ่งยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
กลุ่มเย็บกระเป๋ามีสมาชิก15คน รายได้ขั้นต่ำ9,000 บาท ภูมิใจที่มีงานทำอยู่ที่บ้านบ่มีความสุขใดส่ำอยู่บ้านเฮา
กลุ่มผลิตน้ำดื่มของชุมชน มีรสชาติที่ถูกปาก ราคาถูกใจ สร้างกำไรให้กับผู้ผลิต จัดสวัสดิการให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี การบริหารจัดการชุมชน ชาวคำม่วงหวานมีกฎระเบียบของชุมชนที่ผ่านเวทีประชาคม เพื่อให้มีการยอมรับและถือปฏิบัติของทุกคนในชุมชน ซึ่งได้ติดประกาศไว้ที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้าน ซึ่งสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมกิจกรรมของชุมชน เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ดี มีข้อมูลชุมชนทุกด้านไว้บริการ ไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์หมู่บ้าน โครงสร้างคณะกรรมการหมู่บ้าน กิจกรรมพัฒนาที่เกิดขึ้นในชุมชน ล้วนเกิดจากแผนชุมชนเป็นตัวกำหนดทิศทางการพัฒนา ที่ตรงตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งเรื่องดีๆเช่นนี้ประสบความสำเร็จได้ ด้วยความเสียสละความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน ประชาชนรู้รักสามัคคี ธนาคารข้าว โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่จะตั้งขึ้นมาจากความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน จนปัจจุบันมีข้าวมากถึง 10 ตัน เงินทุนกว่า 20,000 บาท ที่ไว้ช่วยเหลือให้คนในชุมชนได้หยิบยืมไปใช้ทำพันธุ์หรือไปกิน ชาวบ้านคำม่วงหวานยังคงมีการลงแขก ที่เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการทำนาตั้งแต่ฤดูกาลเพาะปลูกจนกระทั่งการเก็บเกี่ยว การขนย้ายผลผลิตไปเก็บไว้ที่ยุ้งฉาง หรือการร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อม ปรับปรุงภูมิทัศน์ของชุมชนกันเป็นประจำ การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ชาวบ้านคำม่วงหวานจะร่วมกันทำบุญตักบาตรทุกวันสำคัญทางศาสนา มีการอนุรักษ์งานประเพณีบุญบั้งไฟ รดน้ำขอพรประเพณีสงกรานต์ การส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัย อสม.ได้ร่วมกับอช.ในการส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน ทั้งในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ คนด้อยโอกาส มีการออกกำลังกายทุกเย็นวันละ1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านคำม่วงหวาน มีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นพลังงานทดแทน มีการปลูกต้นไม้และพัฒนาตลอดแนวลำห้วยกรอย ซึ่งไหลผ่านทางตอนใต้ของหมู่บ้านกันเป็นประจำ มีการรณรงค์ประหยัดการใช้น้ำประปาในหน้าแล้ง ยามที่น้ำน้อยเพื่อให้เพียงพอต่อการบริโภค การสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากข้อมูลกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคำม่วงหวาน ไม่ปรากฏว่ามีผู้เสพ ผู้ติด ผู้ค้ายาเสพติดในหมู่บ้าน และไม่มีคดีความที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งนี้อาจจะเนื่องจากกฎระเบียบของชุมชนที่เข้มแข็ง ทุกครัวเรือนเข้าร่วมโครงการขับขี่ปลอดภัย งดเหล้างานศพงานเศร้าด้วยเครือข่ายชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด และที่สำคัญ คนในชุมชนไม่มีหนี้นอกระบบ ไม่มีผู้กู้ใดกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กิจกรรมเด่นที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ คือ ร้านค้าชุมชน โดยมีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการ มีการปันผลให้สมาชิกปีละ2 ครั้ง มีระเบียบด้านการจัดสวัสดิการชุมชน ทุนชุมชน ฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน และทุนสาธารณประโยชน์ต่างๆ
สำหรับร้านค้าชุมชน ตอบสนองต่อชุมชน ลดรายได้จากการ ขายสินค้าประมาณ 1,200,000 บาทนะครับ ส่วนการจัดสรรกำไรนะครับ ผู้ขายมี 35% นะครับ กองทุนสำหรับคนทุบร้านค้านะครับ 25% นะครับคืนให้สมาชิก 40% นะครับ
ผลงานนะครับที่พี่น้องยอมรับก็คือกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านนะครับที่เริ่มขึ้นมาธนาคารข้าวหมู่บ้านนะโรงสีข้าวชุมชนมาร้านค้าชุมชนทุกกิจกรรมนะครับทางอบต.มามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน
กิจกรรมพัฒนาส่วนใหญ่เกิดจากแผนชุมชน โดยเฉพาะปลูกพืชผักสวนครัว และที่สำคัญ หลายหน่วยงานมาให้ความช่วยเหลือ
บ้านคำม่วงหวาน เป็นหมู่บ้านที่มีความรัก ความสามัคคี เคารพนับถือกันฉันพี่น้อง อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มชุมชนใหญ่ เป็นชุมชนที่มีความเอื้ออาทรต่อกัน ทุกกิจกรรมดำเนินผ่านแผนชุมชน และเวทีประชาคม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนความรู้ทางวิชาการ จากหน่วยงานราชการทุกภาคส่วน ความสุขมวลรวมของบ้านคำม่วงหวานจึงสูงถึง 100 คะแนน